ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เพิ่นได้มีการจัดงานต่อต้านครับคอร์รัปชันสากลประเทศไทย จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2567 ครับ ที่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นายสนั่น พกอักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการเปิดงานนะครับต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิดครับ Fight Against Corruption นะครับ โดยได้มีการมอบเกียรติบัตรแก่ชมรมสองจิตพอเพียง ต้านทุจริตจังหวัดกาฬสินธุ์ เครือข่ายภาคประชาชนของสำนักงาน ปปช. ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ได้มีการรับคัดเลือกนะครับให้เป็นชมรมที่มีผลงานดีเด่น มีการมอบโล่เกียรติยศและก็เกียรติบัตรแก่หน่วยงานต้นสังกัดที่ได้ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 โดยการนำไปเปิดสอนเป็นนะครับรายวิชาเพิ่มเติมจำนวน 570 แห่ง และก็มอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการประเมินคุณธรรม และก็ความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ที่มีค่าคะแนนผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับผ่าน ผ่านดี และก็ผ่านดีเยี่ยม จำนวน 141 หน่วยงานครับ
มื้อวานนี้ก็เป็นมื้อต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยนะคะ ก็หลายพื้นที่ได้จัดกิจกรรมขึ้น ครับ ก็ซอยกันพ่อแม่พี่น้องเป็นหูเป็นตา เห็นการทุจริตคอร์รัปชันอยู่หม่องใดก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะ